แม่พิมพิมประภาพูดแล้วสาเหตุโพสต์ด่าลูกสาว ยอมรับว่าเสียใจมาก แม่พิมพูดแล้ว สาเหตุโพสต์ด่าลูก เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลในตอนนี้เลยทีเดียวสำหรับดาราสาวเจ้าบทบาท อย่างพิมพิมประภาตั้งประภาพร ที่มีข่าวขัดแย้งในครอบครัวออกมา จากกรณีที่เกิดกระแสบนโลกโซเชียล ปมแม่นางเอกโพสต์ข้อความสุดเดือดถึงลูกสาวตัวเอง จนเกิดดราม่าลุกลามที่ผ่านมา ซึ่งมีการโยงมาถึงว่าโพสต์ดังกล่าวของคุณแม่ของพิมพิมประภาตั้งประภาพร นักร้องและนักแสดงสาว โดยทางด้านสาวพิมได้เคลื่อนไหวด้วยการออกมาโพสต์ตัดพ้อผ่านอินสตาแกรมว่าเวลาจะเยียวยาทำให้หลายคนคาดเดาว่าเป็นการสื่อถึงเรื่องราวที่กำลังตกเป็นประเด็นอยู่ ต่อมาพิมพิมประภาได้ออกมาเปิดใจว่ายอมรับที่บ้านมีปัญหา แต่ไม่ขอลงรายละเอียดเยอะ เพราะเป็นเรื่องครอบครัว จริงๆอยากคุยกันในครอบครัวให้ดีที่สุด เห็นโพสต์ครั้งแรกของแม่คือตกใจ หลังเกิดเรื่องยังไม่ได้คุยกับแม่ แต่มีคุยกับน้องป๊าป๊า หาทางออกกันอยู่ ต้องบอกตรงๆว่ามันยากมาก พิมพ์เองก็ทำอย่างเต็มที่ในฐานะลูก และล่าสุดคุณแม่ศศิการ คุณแม่ของสาวพิมพ์ ได้โพสต์ชี้แจงถึงเรื่องราวต่างๆ ผ่านทางเฟซบุ๊กว่า มีนักข่าวติดต่อมาทางเพจร้าน โทรหาพนักงานหน้าร้าน และขอเบอร์ส่วนตัวแม่ สอบถามและขอเข้าร้านของแม่ แม่ขอความกรุณาเว้นให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะ และยังติดตามไปหาเพื่อนที่แม่แท็กใน ไอ จี เพื่อสอบถามเรื่องนี้ แม่ขอร้องอย่าไปรบกวนคนอื่นเลยนะคะ แม่ขอตอบในพื้นที่นี้ที่เดียวนะคะ แม่อ่านหลายเม้นที่หลายคนด่ารุนแรงถึงการโพสต์เหมือนประจานลูกตัวเอง แม่ไม่โกรธทุกคนเลยค่ะ เพราะแม่ทำจริงๆ ทำให้เรื่องมันลุกลามขนาดนี้ แม่ก็รักลูกเหมือนแม่คนอื่นๆค่ะ ทุ่มเททั้งชีวิต ทั้งหมดที่มีเพื่ออนาคตของลูกๆ ที่โพสต์ไป เพราะตอนนั้นยอมรับว่าเสียใจมาก น้อยใจมากๆ ที่ได้ยินคำพูดของลูกๆ ไม่มีน้องพลอยในวันนั้นนะคะ พูดในกล้อง และได้ส่งคลิปลงกลุ่ม ทันที กลุ่มที่มีป๊าและลูกๆอยู่ เพื่อเคลียร์ปัญหา ทุกคนอ่านแต่ไม่รับคำตอบใดๆ และลูกก็ออกจากกลุ่มไป ทำให้เสียใจมาก จึงโพสต์ไปแบบนั้นด้วยความโกรธและเสียใจจริงๆ คนถามว่าทำไมไม่เคลียร์หลังบ้าน พยายามเคลียร์ปัญหาหลังบ้านแล้วค่ะ ทั้งไลน์ถามส่วนตัว หรือในกลุ่ม แต่ก็เงียบกันหมด หลังจากแยกออกมาจนถึงวันนี้ระยะเกือบเจ็ดเดือน ก็ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆ จนมาได้ยินจากก้อง ทำให้เสียใจมากๆ เพราะหลังจากน้องพิมพ์ไปให้สัมภาษณ์ มีผลกระทบกับแม่มากๆ แม่ต้องเครียดอึดอัดใจ กับการตอบคำถามคนรอบข้าง โดยแม่ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะยังไม่ได้คำตอบจากพิมพ์ และที่หลายๆคนด่าว่าเกิดปัญหา เพราะลูกไม่ให้เงิน แม่หน้าเงิน ต้องการเงินจากลูก ถมไม่เต็ม แม่ขอตอบอย่างภาคภูมิใจในตัวเอง และตอบอย่างได้เต็มปากว่า แม่ไม่เคยขอเงินลูกใช้ค่ะ พ่อแม่มีรายได้ มีงานทำ สร้างตัวกันมาสองคน มีบ้าน รถ ตึก แถว คอนโด ปลดหนี้ตั้งแต่ลูกๆยังเรียนไม่จบค่ะ อาจจะมีปัญหาการเงิน บางช่วงของชีวิตที่มีสะดุดบ้าง ก็แก้ปัญหากันสองคน แม่ภูมิใจที่มีวันนี้ได้ เพราะเราขยันทำงานค่ะ อาจจะมีบางครั้ง ลูกให้เอง ก็จะเห็นตามคลิปกันแล้ว และเงินที่พลอยให้หนึ่งล้าน ก็ตกแต่งบ้านป๊า เป็นคนเก็บเงินค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยค่ะ มันเป็นความไม่เข้าใจกันในครอบครัวที่สะสมมานาน จนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พยายามคุยจะเคลียร์ปัญหานี้กับทุกคน แต่ไม่ได้รับคำตอบใดๆ เรื่องที่มีคนมาบอกว่าแม่ขายของตลาดนัด แต่ลูกกินอาหารแพงๆ อย่าไปโยงเลยค่ะ ก็เป็นเพราะแม่ชอบขายของเอง เพราะอยากมีรายได้หลายๆทางค่ะ ลูกอาจจะใช้ชีวิตแบบไหนก็เป็นสิทธิ์ของเขา เขาหาเงินเองได้ เขาอยากทานอะไรก็ทำได้ อีกอย่างอาหารที่ลูกชอบ บางอย่างแม่ไม่ชอบด้วย แม่ชอบทานน้ำพริกส้มตำค่ะ แม่ต้องขอโทษทุกคนที่ทำให้เสียความรู้สึกกับเรื่องนี้ เรื่องทั้งหมด แม่ขอรับผิดเพียงคนเดียว ขอร้องอย่าไปถามลูกๆอีกเลย เพราะเราทุกคนบอบช้ำกันมามากแล้ว ต่อจากนี้แม่ขอให้เรื่องภายในครอบครัวนะคะ เพราะอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แม่และน้องๆนะคะ ขอโทษทุกคนที่แม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เป็นแม่ต้องอดทน ควบคุมอารมณ์ให้มากกว่านี้ ขอโทษลูกๆทุกคนที่แม่ทำให้เสียใจ ผิดหวัง ต้องเดือดร้อนกันเพราะแม่นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของน้องๆ คอยให้กำลังใจ support น้องๆมาตลอด ขอบคุณทุกคำที่ตำหนิ ทุกคำด่า แม่ไม่โกรธเลยค่ะ เพราะแม่ทำผิดจริงๆ และจะนำมาปรับปรุงตนเอง ให้เป็นแม่ที่ดีขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ